ยินดีต้อนรับนะครับทีมโฟล์คภูเก็ตนะครับ สวัสดีพี่แหมสุดยอดจริง ยาวหน้าเดินหน้าไปเลยพี่ต่อท้ายกระบะเลยครับ สวัสดีลูกพี่ โอ้หล่อจริงคันนี้ สวัสดีครับพี่เล็กสุดหล่อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้คันนี้จับมาก คันนี้สุดจริงๆ โอ้พวงมาลัยขวาซ้ายด้วยสุดยอดจริง ป้ายสุโขทัยเลยนะครับคันนี้